อยู่แค่ปกติ นั่งนอนยืนเดิน รับประทาน กินดื่มทำพูดคิด เคลื่อนไหวเหยียดคู่ ก็อยู่แค่ปกติ ปกติก็คืออะไร <coughs> ปกติก็คือมันไม่มีอะไรไม่เป็นอะไร ปกติก็คือว่าง คำว่างที่นี่ว่างโดยปกติว่างโดยธรรมชาติไม่ใช่ว่างโดยปรุงแต่งให้ว่างหรือไม่ว่าง เพราะนั้นธรรมชาติเดิมแท้คือปกติของจิตเดิมแท้จริงๆไม่ใช่จิตสังขารนะ คือว่างอยู่แล้วในทุกสรรพสิ่ง นั่นแหละคือมหาสุญญตาอยู่แล้ว นั่นคืออมตะธรรมอมตะธาตุนิพพานอยู่แล้ว แต่สิ่งที่มันจรเข้ามาอายตนะภายนอกอายตนะภายในกระทบกัน อารมณ์ความคิดทั้งหลายเนี่ย ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เมื่อยังไม่รู้เท่าทัน ไม่มีสติสมาธิปัญญา ไม่ได้พัฒนาขึ้นระดับถึงปัญญาญาณปัญญาวิมุตติ ก็จะยังไม่ สามารถที่จะเท่าทันได้อย่าง เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ <coughs> แต่ถ้าเรา มีการฝึกฝนอบรมเจริญสติสมาธิปัญญา ให้มีความแก่กล้ามากขึ้นมากขึ้นก็จะค่อยรู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้รู้ถอดรู้ถอน รู้ปล่อยรู้วางรู้ว่างรู้หยุดรู้นิ่งรู้เย็นรู้สงบ คือรู้แล้วก็แล้วไปเห็นแล้วก็แล้วไป ฟังแล้วก็แล้วไปสัมผัสแล้วก็แล้วไป ต่อไปก็สักว่าแต่รู้สักว่าแต่เห็นสักว่าแต่ได้ยิน สักว่าแต่สัมผัส สักว่าแต่รู้สึกแต่ไม่มีเราของเราตัวเรา ในทุกการกระทำคำพูดความคิดในทุกภาษา ทีนี้มันก็จะเป็นภาษาบริสุทธิ์มันก็จะเป็นการทำงานของธาตุขันธ์อายตนะ ภาษาทำหน้าที่ตามเหตุตามปัจจัย ธาตุขันธ์อายตนะภาษาทำหน้าที่ตามเหตุตามปัจจัยแต่ก่อนมันมีเราของเราตัวเรา แต่เมื่อมีสติธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรมพัฒนาจนถึงระดับปัญญาญาณปัญญาวิมุตติจนรู้แจ้งว่าไม่มีอะไรเลยที่เป็นเราของเราตัวเราสัพเพธัมมานารังอภินิเวสยะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นธรรมานัตตาธรรมทั้งหลายใช่ตัวตนไม่ ธรรมทั้งปวงก็คือ เป็นอนัตตาไม่ใช่เราของเราไม่ใช่เขาของเขาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาจริงๆเมื่อรู้แจ้งแทงตลอดด้วยปัญญาวิมุตติหรือปัญญาญาณแล้วว่าไม่มีอะไรเป็นของเราตัวเรา จึงสิ้นอุปทานหลงว่ามีเรา เมื่อสิ้นอุปทานหลงว่ามีเราแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำหน้าที่อยู่ก็เป็นแต่เรื่องของธรรมชาติธรรมดาธรรมชาติธรรมดาของธาตุของขันธ์อายตนะภาษาแท้ที่จริงแล้วสิ่งเหล่านี้ไม่มีชื่อ ไม่มีภาษาไม่มีสมมุติ จะเรียกว่าอะไรก็เรียกไม่ได้ แต่ก็ไปสมมุติชื่อกันขึ้นมาว่าเป็นธาตุขันธ์อายตนะภาษา อนิจจังทุกขังอนัตตาอริยสัจสี่แต่จริงๆไม่มีชื่อ ทีนี้ก็เป็นแต่เรื่องของธรรมชาติธรรมชาติล้วนๆที่ไหลไปแม้กระทั่งจะไม่มีคำพูดก็ มันเป็นเช่นนั้นเองอ่ะแม้อย่างหลวงพ่อพุทธทาสก็เป็นเช่นนั้นเอง เช่นนั้นเองเช่นนั้นเองจังสันเองจังสันเองภาษาเราจังสันเอง เป็นอยู่จังสันเอง ถ้าไม่ไปให้ความหมายมันก็ไม่มีอะไรถ้าไปไม่ให้ความหมายมันก็เป็นสมมุตินะคือ อืมต่อไปมันก็ไปเออผ่านผ่านผ่านเอออย่างนั้นเองอย่างนั้นเอออืม คือมันรู้แจ้งแทงตลอดแล้วมันก็อย่างนั้นเองก็อย่างนั้นก็ไม่มีอะไรจะอะไรก็อย่างนั้นเองไม่ไปอะไรไม่ยินดียินร้ายตัดสินอะไร จนมันชัดเจนแจ้งจริงมันไม่อะไรกับอะไรไม่ยินดีไม่ยินร้ายไม่ตัดสิน นั่นแหละก็คือจะ ผ่านได้เร็วผ่านได้เร็ว จนกระทั่งชัดเจนสิ้นสงสัยสิ้นอุปาทาน ต่อไปธรรมชาติเดิมแท้ ซึ่งเป็นอมตะธาตุอมตะธรรมที่เป็นมหาสุญญตาก็จะชัดเจน อารมณ์ไม่ใช่จิตความคิดไม่ใช่จิตแต่อารมณ์เกิดกับจิตความคิดเกิดกับจิต ผู้ใดทำใจให้เหนือสังขารได้ใจกับจิตก็อันเดียวกันอะสมมุติเรียกเอาจะเรียกอะไรก็เรียก จิตเดิมแท้ใจแท้แท้ถ้าจิตสังขารอย่างหนึ่งอาการของจิตก็อย่างหนึ่งอาการของใจอย่างหนึ่งอันนั้นเรียกว่าสังขารทั้งหมดแม้กระทั่งที่พูดคุยอยู่เนี่ยพูดอยู่เนี่ย เนี่ยวจีสังขารเนี่ยพูดคุยเจรจาเกิดดับ กายสังขารเกิดละเอียดพูดเกิดดับมโนสังขารความคิดเกิดดับ แต่ธรรมชาติเดิมแท้ที่จะเรียกโดยสมมติว่าใจว่าจิตเดิมแท้จริงๆไม่มีชื่อไม่มีภาษาใดๆเลย จริงสิ่งนั้นพูดอะไรไม่ได้เลย จิตเดิมว่างแท้ไม่ผูกพันธรรมทั้งปวงคือว่างว่างถึงที่สุดคือว่างจากเราของเราตัวเราว่างจากความปรุงแต่ง คำว่าว่างที่นี่มันคือไม่ใช่ว่างหรือไม่ว่ามันเป็นมันเป็นอยู่แล้วโดยอัตโนมัติ มันไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรทุกอย่างมันก็มีครบหมดทุกสิ่งทุกอย่างก็ทำหน้าที่ตามเหตุตามปัจจัยอยู่เช่นนั้น แต่มันสิ้นอุปทานลงว่ามีเราแล้วมันไม่มีเราไปครอบครอง นั่นเหลืออารมณ์ผลสมมติจิตวัตตปณิพานเจริญพรที่ธรรมรักษาหลวงพ่อในเราพุทธจิตธรรมญาณอ๋อจุดโชติชิตวัต